สวัสดีครับพบกับผมโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับแล้วก็ สวัสดีนะครับคุณน้องติ๊กนะครับแล้วก็คุณออม แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับ วันนี้เราก็จะส่งมอบงานนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับก็สอบถามนะครับทางคุณลูกค้านะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณน้องๆนะครับซึ่ง3คนน่ารักมากเลยนะครับ ก็ คุณพ่อคุณแม่ก็ไว้วางใจนะครับทำสัญญากับทางเราโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยอีกหลังหนึ่งนะครับ แล้วก็ สอบถามเด็กๆนะครับว่าเป็นไงบ้างบ้านสวยไหมนะครับก็ตอบ ตามตะเลนนะครับก็สวยค่ะนะครับ แล้วก็หลังนี้นะครับก็สอบถามนะครับทางคุณลูกค้านะครับคุณติ๊กนะครับว่าติดตามทางช่องไหนนะครับถึงได้สั่งบ้านกับโชคประยูร คุณติ๊กก็ให้คำสัมภาษณ์นะครับบอกว่า ติดตามโชคประยูรมาเป็นเวลา2 ปีนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง ตามที่ดูในเพจก็เห็นไปส่งบ้านและติดตั้งบ้านและสัมภาษณ์คุณลูกค้าอยู่เป็นประจำนะครับก็จึงได้มั่นใจ แล้วก็ได้เดินทางนะครับได้เดินทางไปดูบ้านจริงที่ โคราชนะครับ หลังที่ไปติดที่โคราชนะครับก็ติดตั้งนะครับแล้วก็คุณติ๊กก็ได้เดินทางไปดูเองนะครับ จึงยิ่งมั่นใจขึ้นนะครับแล้วก็ทำสัญญา วันนี้ก็ได้ถึงเวลามาส่งบ้านนะครับ ก็คุณติ๊กก็ให้คำสัมภาษณ์ว่า เห็นทีมช่างนะครับมันทำงานก็ทำงานเต็มที่นะครับตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับก็ทุกวันนะครับก็ มีตรงไหนก็คุยกับช่างแล้วก็ มั่นใจนะครับช่างก็ทำให้ตามที่ต้องการนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับก็ คุณติ๊กก็เป็น คนที่ ติดตามดูนะครับหลายเพจนะครับ แต่ด้วยความที่ถูกใจแล้วก็มั่นใจกับ โชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับจึงได้สั่งบ้านนะครับ แล้วก็ ต้องพาลูกค้านะครับชมบ้านนะครับบนบ้านทุกหลังนะครับก่อนจะส่งมอบบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เกียรติคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆนะครับมากันทั้ง3คนเลยนะครับมากันชมบ้านนะครับแล้วก็จะมาดูบ้านแล้วก็ส่งมอบบ้านนะครับ ซึ่งคุณน้องติ๊กก็ได้อธิบายว่าตามที่ดูมาก็ถือว่าโอเคมากนะครับบ้านแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะพาคุณลูกค้านะครับขึ้นไปชมบนบ้านกันนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนคุณลูกค้าทุกท่านว่าถ้าท่านใดที่อยากจะได้บ้านนะครับอยากจะสอบถามกับผมก็สอบถามกันทางเพจได้เลยนะครับหรือสอบถามโดยตรงก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0864657080 นะครับ คุณที่ก็อธิบายนะครับว่า เมื่อไปดูแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นที่พอใจนะครับ ว่าบ้านมีความมาตรฐาน แล้วก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบนบ้านกันนะครับ ซึ่งหลังนี้ก็จะเป็นบ้านต่อเสายกสูงนะครับ 2.50 เมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นแท่นพักบันได แล้วก็จะมีการเทปูนนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บ้านก็เพิ่งทาสีใหม่ยังไม่แห้งนะครับ ก็ให้คุณลูกค้าถอดรองเท้านะครับ ขึ้นบนบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแท่นบันไดตามปกตินะครับ คุณออมก็ให้ ขึ้นดูบนบ้านนะครับ ซึ่งหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้าน2ห้องนอนนะครับ พร้อมระเบียงด้านข้าง1ห้องน้ำ นะครับ แล้วก็เป็นต่อเสายกสูงนะครับ 2.50 เมตรนะครับ แล้วก็มี2ห้องนอนเดี๋ยวเราชมห้องนอนแรกกันนะครับ ห้องนอนแรกก็จะเป็นห้องนอนขนาด3คูณ3เมตร60นะครับ ก็จะให้คุณลูกค้าดูภายในนะครับ ดูความเรียบร้อยของสีนะครับ แล้วก็จะติดระบบไฟให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝ้าให้เรียบร้อย พร้อมทั้งเดินสายแอร์นะครับ หรือว่าสายไฟนะครับ ไปไว้จุดที่ติดตั้งแอร์ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเดินสายที่หลังนะครับ เราก็เดินไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูห้องที่2นะครับ ห้องที่2ก็เหมือนกันนะครับ ขนาด3คูณ3เมตร60 3คูณ3เมตร50นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ให้ลูกค้าดู ฝ้าดูไฟเหมือนกันนะครับ แล้วก็ระบบสายไฟนะครับ เราก็จะเดินร้อยท่อนะครับ ให้ทุกจุดเลยนะครับ ด้านบนนะครับร้อยท่อหมดเลยนะครับ ไฟตู้ไฟเบเกอร์นะครับ ติดให้เรียบร้อยหมดนะครับ ตามมาตรฐาน ไฟฟ้านะครับ หลอดไฟก็คือเบอร์ 1.5 ปลั๊กก็เบอร์ 2.5 นะครับ แล้วก็เมน ระหว่าง สายก็เบอร์ 4 นะครับ แล้วก็เมนหลักเมนใหญ่ก็เบอร์ 25 นะครับ แล้วเราก็มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ติดสุขภัณฑ์แล้วก็กระเบื้อง นะครับ ก็คือพร้อมใช้งาน แล้วก็เดินสายแอร์สายเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ สายเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมเบรกเกอร์นะครับ ไปไว้ให้จุดที่ติดเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ครัวไม้นะครับ ไว้ชงกาแฟ ก็จะมีตู้เก็บของนะครับ ภายในเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยก็สัมภาษณ์คุณออมแล้วก็คุณติ๊กนะครับ ว่าเป็นที่พอใจไหม ก็ได้รับคำตอบว่าถูกใจนะครับ แล้วก็พอใจมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นคำยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็คุณติ๊กก็ฝากลูกค้าทุกท่านที่ติดตามทางเพจนะครับ ว่าไว้วางใจแล้วก็เชื่อมั่นได้นะครับ เชื่อใจได้ว่าสั่งบ้านกับโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับ ได้บ้านแน่นอนนะครับ การันตีนะครับ 100% นะครับ <laughs> โอเคนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณลูกเพจทุกท่านนะครับ ที่ติดตามลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความอุปการะนะครับ ซื่อสัตย์และก็ซื่อตรงนะครับ ในการทำงานทำบ้านนะครับ ทุกหลังนะครับ ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ฝากลูกค้าที่ติดตามโชคประยูรอยากได้บ้านนะครับ ติดต่อสอบถามกับผมได้โดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube นะครับ หรือทางเบอร์โทร add ไลน์นะครับ เบอร์โทร 086-4657080 นะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์ได้ คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณติ๊ก แล้วก็คุณน้องออมมากๆครับนะครับ สวัสดีนะครับผม